สวัสดีครับผม SCC 2543 ครับวันนี้ก็ จะนะอยากจะนำทริคดีๆนะครับในการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับ กลิ่นแอร์ที่เหม็นเปรี้ยวนะครับหลายหลายท่านนะครับสมาชิกหลายท่านอาจจะเจอแล้วนะครับปัญหาแอร์เหม็นเปรี้ยว บางท่านก็อาจจะล้างนะครับ แต่ <coughs> สำหรับผมไม่ได้ล้างครับก็พอดีลองแก้ไขเมื่อเช้าดูแล้วมันหายนะครับก็ ลองเอาวิธีของผม ไปใช้ดูนะครับ คือเราก็ขับรถไปทำงานปกตินะครับคือไปทำงานปกติแต่ผมแนะนำนะครับถ้าเป็นรุ่นผมรุ่น GL เนี่ยให้ปิดตัวนี้นะครับ ตัว AC Air ตัวนี้ปิดไปที่ off นะครับแล้วก็เปิดพัดลมนะครับ ตะไคร้ เปิดพัดลมครับเบอร์2เบอร์3อะไรก็ได้ครับเปิดเลยครับแล้วก็ปิดนะครับปิดตรงนี้ครับระบบหมุนเวียนภายในนะครับไม่ต้องใช้นะครับแล้วขับรถไปทำงาน นะแล้วก็แง้มกระจกลงสักนิดนึงครับ เพื่อให้กลิ่นเหม็นเปรี้ยวนะครับมันถูกระบายออกไปนะ ขับไปสักพักนะครับ ที่ให้ปิด ระบบอากาศภายในครับใช้อากาศภายนอกนะครับเพื่อจะนำ ผมคิดว่ามันน่าเพื่อจะได้ นำความร้อนของเครื่องยนต์บางส่วนนะครับถูกดึงเข้ามาเพื่อจะเป่า คอยแอร์คอยเย็นนะครับข้างใน ที่มันเกิดเชื้อรานะครับเพราะมันมีความชื้นสะสมอยู่ครับเวลาที่เรา ดับเครื่องปุ๊บแล้วเราถึงดับแอร์ครับแผงคอยเย็นมันยังเย็นอยู่ครับ นั่นแหละครับมันเกิดความชื้นมันทำให้เกิดเชื้อราครับ แล้วมันก็เกิดกลิ่นเหม็นเปรี้ยวนะครับลองใช้วิธีของผมครับไปแก้ไขปัญหาเบื้องต้นดูก่อนนะครับถ้ายังไม่หายยังไงก็ ค่อยไปล้างอีกทีหนึ่ง ขอบคุณมากครับ